ก่อนอื่นบอกหน่วยของฮาริกให้กลับมาโดยเร็วที่สุด ส่งกองทัพของเราไปจัดการงานนี้ให้เสร็จ บอกพวกเขาว่าช้าเกินไป เจ้าบาดักคนนี้มีผู้หญิงอยู่ในหน่วยของเขาหรือเปล่า ใช่ มีหนึ่งคน ไม่ดีเลย ฉันอยากกำจัดสายพันธุ์นี้ทิ้ง ผมควรจะยกเลิกภารกิจของพวกเขา หรือเพียงแค่เลื่อนออกไปสัก 2-3 สัปดาห์ดีครับ ไม่ต้อง การเก็บพวกนั้นทั้งหมดไว้บนดาวของพวกนั้น มันจะดูน่าสงสัยเกินไป ฉันมีความรู้สึกว่าพวกนั้นจะต้องตายระหว่างปฏิบัติหน้าที่ นั่นแปลว่าเราจะเก็บแค่ปจิต้าตัวน้อยและนัปป้าให้มีชีวิตอยู่เท่านั้น แล้วพวกลิงหนุ่มล่ะ ถ้าไม่มีชาวไซย่าคนอื่น เราก็สามารถสร้างพวกมันให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้ บาดักกับฮานาเซียมีลูกชาย2คน มันคือสัญญา เราสามารถส่งพวกเขาไปต่างแดนเหมือนเจ้าชายได้ ดีล่ะ มาทำสิ่งนี้กันเถอะ และเตรียมทริปลับๆไปดาวเบจิต้า เราจะไปที่ดาวฟรีเซอร์ 16 อย่างเป็นทางการแล้ว ดาวเคราะห์จะประสบเหตุเล็กๆน้อยๆ เช่น การชนกับอุกกาบาตหรืออะไรบางอย่าง